ค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ คนแบบไหนที่จะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้ธิดาขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราจะไปถามไพ่ทาโร่กันชัดๆเลยนะ คนแบบไหนจะเข้ามารักคุณในเร็วนี้ และเขามีลักษณะแบบไหนที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณยาวๆธิดาขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะธิดาขอชัดๆเลยนะคะ Three of Wands คนไกลคุณมากๆ ต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบมาเจอกัน หรือบางคนไกลถึงต่างชาติได้เลยนะคะ The Sun ไพ่แห่งความโชคดีในทุกๆด้านก็ขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนเบิกบานแจ่มใสอยู่ใกล้และทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานร่าเริง เขาเป็นคนชอบชี้นำทางแสงสว่างให้คนอื่นได้เป็นอย่างดีด้วยนะคนคนนี้คุณอยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นใจมากๆ เขารักความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เขามียศมีตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะ และเขารักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากๆด้วย คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นความสุขของคุณด้วยนะคะ Strength เขามีความเข้มแข็งแข็งแกร่งใจร้อนเป็นคนกล้าหาญชาญฉลาดไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วยถ้าเขาได้มาอยู่ใกล้ๆคุณเขาจะยอมคุณได้แค่คนเดียวนะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนขี้อ้อนเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดีมากๆ เขาจะชอบคลอเคลียอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาไม่ค่อยอยากห่างคุณด้วยนะ Five of Pentacles ชีวิตของเขาคนนี้จะได้ไปผ่านเส้นทางที่ชีวิตที่มีความลำบากยากแค้น มีความทุกข์กายทุกข์ใจมาก่อน เพื่อให้เขาได้ไปเรียนรู้และเติบโตขึ้น แล้วเขาถึงจะได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ Eight of Swords ความชัดเจน ในตอนนี้ถ้าเขามีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นอยู่ไม่ได้รับการแก้ไข มันกำลังจะได้รับการแก้ไข มันจะได้เคลียร์จบปัญหาแล้วนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันจะจบสิ้นลงแล้วด้วย Page of Swords คนคนนี้เป็นคนพูดจาดี บางครั้งก็พูดตรงๆ ไม่ค่อยอ้อมค้อมสักเท่าไหร่ บางทีมีความเป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะ เป็นคนชอบเรียนรู้ มีความรู้ อยากรู้อยากเห็นมากๆ และเขาชอบหาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง ถ้าคนคนนี้เขาได้รักคุณแล้ว เขาอยากรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างของคุณในชีวิตด้วยนะ เขาแอบส่องแอบมองคุณเสมอ เขาจะแสดงออกทางความรักอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาให้คุณได้รับรู้ด้วย Queen of Swords เขาจะเป็นคนดุเหมือนกันนะ แสดงออกความรู้สึกของตัวเองแบบตรงๆ ถ้าได้โกรธโมโหร้ายมากๆเหมือนกัน คนคนนี้เขามีความชัดเจนของความรู้สึกของตัวเองมากๆด้วยนะ King of Cups แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีความอ่อนโยนจิตใจดีมากๆเลยนะ น่าจะเป็นคนแข็งนอกอ่อนในแน่ๆ แต่คุณก็สามารถเอาเขาอยู่ได้เหมือนกันนะ เขาจะให้เกียรติและเกรงใจคุณมากๆ เขาจะชอบอยู่ใกล้ๆคุณ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะ เขาคิดถึงคุณที่สุด แล้วเขาจะเทิดทูนความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมากๆด้วยนะ Justice ความยุติธรรมความเป็นธรรม และเป็นความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงด้วยนะคะ Ten of Cups คนคนนี้เขาคือคู่แท้ตัวจริงของคุณด้วยนะ พวกคุณจะได้แต่งงาน สร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกัน พวกคุณจะได้ครองคู่กันในชาติภพนี้แน่ๆ The Fool ความเป็นอิสรภาพความสบายอกสบายใจที่ดามองว่าเขาน่าจะไปผ่านอุปสรรคปัญหาที่หนักหน่วงในชีวิตมาแน่ๆ หรือไม่เขาก็มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic มาก่อน ก่อนที่เขาจะได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เพราะเขาจะต้องผ่านวิบากมาในเรื่องราวของความสัมพันธ์มาแน่ๆ เพื่อทำให้เขาได้เรียนรู้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ ให้เขาเติบโตมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี เพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะยังเป็นเด็ก ถึงแม้อายุเขาเยอะแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความเอาแต่ใจไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คนคนนี้ชอบสนุกสนานร่าเริงไปวันๆ และในตอนนี้เขามีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วนะ แล้วมีประสบการณ์ในชีวิตเป็นอย่างดีมากๆ มันถึงเวลาที่เขาจะต้องมีคู่ครองมีครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ และเขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณด้วยความรัก ที่มีความเข้าใจในการใช้ชีวิตคู่มาเป็นอย่างดีมากๆด้วย หรือถ้าไม่ใช่เขาก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะที่ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก่อน แล้วเขาจะได้เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณ เขาจะเข้ามาเอาอกเอาใจทนุถนอมคุณเป็นอย่างดีมากๆ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณด้วยนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณนั่นเอง เรื่องราวที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่เขาหรือคุณ ก็น่าจะเป็นพวกคุณสองคนนั่นแหละนะ ที่เคยผ่านความรักที่ล้มเหลวกันมา มีอุปสรรคที่ทำให้พวกคุณไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยกันได้ มีการจบสิ้นห่างเหินห่างหายกันไปแล้วด้วย ไม่ว่ายังไงมีไพ่คืนดีขึ้นมามันจะมีการวนกลับของคนเดิมๆคนเก่าๆของคุณพวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันเพราะพวกคุณคือเนื้อคู่ตัวจริงของกันและกันถึงแม้พวกคุณอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็จะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆกลับมาอยู่เคียงข้างกันครั้งนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันจะดีมากๆแล้วมันจะดีที่สุดต่อจากนี้คุณจะถูกรักมากมายเลยทีเดียวนะสิ่งที่ดีมันจะเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณเพราะพวกคุณสองคนเคยร่วมกันสร้างบุญกุศลครั้งใหญ่มาด้วยกันทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันเอาไว้มาเนิ่นนานมันกำลังส่งผลคืนกลับหาพวกคุณแล้วนะเมื่อพวกคุณได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่ยังไงก็ตามพวกคุณไม่สามารถที่จะเบิกมาใช้ก่อนได้มันต้องรอคอยวันเวลาที่ใช่รอคอยคู่แท้ของพวกคุณท้ายที่สุดแล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณมากๆด้วยนะคะขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำคนแบบไหนจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้และความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Action Speak Loudly การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอคนคนนี้เขาจะกลับมาแสดงออกให้คุณได้รับรู้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคุณว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหนและเขามีความจริงใจซื่อสัตย์มามอบให้คุณด้วยนะคะถ้าพวกคุณมีประเด็นกันเขาก็จะกลับเข้ามาพิชิตใจคุณอีกครั้งนะคะ Turn on your heart light ให้คุณเปิดไฟในหัวใจอีกครั้งให้คุณพยายามลืมเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตให้ได้นะและจิตใจของคุณจะสงบมากยิ่งขึ้นหรือไม่เขากำลังเข้ามาเปิดไฟในหัวใจคุณอีกครั้งแล้วพวกคุณจะพบแสงสว่างในชีวิตคู่จะมีแต่ความสุขความสงบอบอุ่นเบิกบานใจแล้วนะคะ Be aesthetic พวกคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันนั้นแหละนะกลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะมีความรักที่จริงจังจริงใจจะรักกันในแบบตัวตนที่แท้จริงของกันและกันจะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันจะอยู่เคียงข้างกันจะมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจด้วยนะคะ Steadfastness ให้คุณมีความศรัทธาและแน่แน่อย่าได้หวั่นไหวอะไรง่ายๆนะต้องมีจิตใจที่จดจ่อกับเป้าหมายที่คุณต้องการไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเพราะมันกำลังถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขความสมหวังดังใจปรารถนาแล้วจริงๆนะ Belonging คนคนนี้เขาเป็นของของคุณอยู่แล้วเขาคือเนื้อคู่คู่แท้ตัวจริงของคุณไม่ว่ายังไงพวกคุณมีอุปสรรคปัญหาทะเลาะกันจบกันไปแล้วเขาก็จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเขาจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งด้วยนะเพราะหัวใจของเขาอยู่ที่คุณพวกคุณจะต้องผ่านบททดสอบกันมาก่อนถ้าใครยังไม่ผ่านยังไม่สำเร็จก็ต้องรอคอยกันและกันจนกว่าที่ทั้งคู่จะผ่านบททดสอบมาด้วยกันนะคะแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันเป็นคู่แท้ที่มีความสุขที่สุดแล้วพวกคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆเลยนะ Healing พวกคุณน่าจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ต้องเยียวยาจิตใจของกันและกัน พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะได้ปรับจูนเข้าหากัน และพวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมากๆด้วยนะคะ Soulmate พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆด้วยนะ ถึงแม้พวกคุณจะห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม แต่ความรู้สึกข้างในลึกๆของพวกคุณมันเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอนะ จิตวิญญาณของพวกคุณมันเชื่อมโยงกันมาเนิ่นนาน พวกคุณเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน และจะไม่มีเรื่องราวที่แยกจากกันไปไหนอีกแล้วนะ The Child กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะได้แต่งงาน จะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แล้วพวกคุณจะมีลูกที่น่ารักไว้สู่วงตระกูลด้วยนะ มันทำให้ครอบครัวของพวกคุณมีความมั่นคงแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น Exchanging Gift กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของกันและกันด้วยนะ พวกคุณจะได้คืนดีกัน พวกคุณจะได้มีความรักที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วนะคะ Beginning ชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตาแล้วจริงๆนะ คุณกำลังก้าวสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง Purity ความงามทั้งกายทั้งใจ ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่ผ่านมาคุณน่าจะผ่านขบวนการที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ และปล่อยวางมากขึ้นเพื่อให้คุณได้ขัดเกลาพัฒนาจิตใจของคุณให้สะอาดสดใส เพื่อให้คุณได้เตรียมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆ มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ Gratitude ที่ดารู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาตอบแทนความรักที่คุณมีให้เขาเสมอมา คนคนนี้เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ เคยมองข้ามความรักภักดีที่คุณมีให้เขา เขาเคยทำผิดกับคุณมากๆ และในตอนนี้เขารู้สึกผิดแล้วนะ เขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา เขาจะกลับมาปรับปรุงแก้ไขทำให้มันดียิ่งขึ้น เขาจะกลับเข้ามาตอบแทนคุณ เขาจะเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุด แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ กลับมารักกันครั้งนี้ เขาจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวด้วยนะ No need to worry คุณไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวลอะไรแล้วนะ เพราะไม่มีอะไรให้คุณได้กังวลอีกต่อไป เร็วๆนี้คุณจะได้รับโอกาสที่ดี คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเอาไว้อะมันจะเป็นจริงแล้วนะ มันจะ perfect กับคุณมากๆด้วย Remain positive ไม่ว่าคุณผ่านสถานการณ์อะไรมาก็ตามนะ ให้คุณพยายามคิดบวกเข้าไว้ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วพลังงานที่ดีมันจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ Trust ความเชื่อ มันเป็นช่วงเวลาของความเชื่อความศรัทธาไม่ว่าอดีตคุณผ่านอะไรมาก็ตาม ขอให้คุณมีความเชื่อเถอะนะว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีกับตัวคุณแน่ๆ Love yourself first ให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนนะ ให้คุณกลับมาดูแลเยียวยาจิตใจของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น พยายามอย่าได้มีอคติเลย ปล่อยวางให้ได้ ต่อจากนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ Heart to Heart Conversation การสนทนาใจต่อใจ เพราะคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ จะได้พูดคุยกันด้วยความรักที่มีความจริงใจต่อกัน Start optimistic about your love life การอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะ มันถึงคิวของคุณแล้วด้วย ไม่ว่าคุณขอพรอะไรก็ตามพรอันประเสริฐจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ธิดามองว่าเร็วๆนี้คุณจะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักมากๆแล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณมีชีวิตคู่ที่ดีแน่ๆ แล้วครอบครัวของพวกคุณจะมีความสุขอบอุ่นเบิกบานใจไปด้วยกันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ